ยังดีใจไม่หายเลย ไม่คิดเลยนะว่าองค์เหนือหัวจักรพรรดิไตรภพ จะประทานองค์หญิงสุนันทินีให้เป็นคู่แต่งงานกับเราขุนทัพเทวัน <laughs> ฝันเป็นจริงแล้วเรา ไม่เสียแรงนะที่เราเทิดทูนองค์เหนือหัวจักรพรรดิไตรภพ ไว้เหนือหัวของเรามาโดยตลอด เห็นไหม เจ้าก็ใจดีขนาดนี้แล้วบอกว่าสุนันทินีรออยู่ที่ตำหนักน้ำเลยต้องรีบมาเลยมาพร้อมกับร่างสารอวยพร ไม่รู้ว่า เจ้าสาวทำอะไรอยู่แอบดูสักหน่อยดีกว่า ดีใจดีใจเหลือเกิน ทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้เนี่ยไม่ได้เจอตั้งวันหนึ่งคิดถึงจะแย่อยู่แล้ว โอ้ สุนันทินี มาแอบร้องไห้อยู่ที่นี่เอง นี่แหละนะมันเป็นธรรมชาติของผู้หญิง นะเวลาเสียใจก็ร้องไห้เวลาดีใจก็มีน้ำตาเหมือนกัน ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวต้องรีบเอาข่าวดีไปบอกไม่งั้นนะร้องไห้หูตาบวมแน่ๆเลยเดี๋ยวรีบเข้าไปดีกว่า สุนันทินี พี่มาแล้วสุนันทินี สุนันทินี ทำไมล่ะ เราไม่เจอกันตั้งวันหนึ่งสุนันทินีไม่คิดถึงพี่เลยเหรอฮะ พี่นะคิดถึงสุนันทินีใจจะขาดอยู่แล้ว ว่าแต่สุนันทินีเนี่ยคิดถึงพี่ขุนทัพเทวันบ้างหรือเปล่า คิดถึงหรือเปล่า <laughs> คิดถึงใช่ไหม ห้ามโกหกพี่นะสุนันทินี แล้ววันนี้เนี่ย พี่มีข่าวดีจะมาบอกสุนันทินีด้วย แต่มีข้อแม้อยู่ว่า สุนันทินีต้องหันหน้ามาคุยกับเราดีๆก่อน พี่ถึงจะบอกว่าข่าวดีเนี่ยคืออะไร ตกลงไหม หันหน้ามาเถอะหน้านะ มา หันหน้ามาคุยกันดีๆนะ สุนันทินี ไม่เอานะไม่ร้องไห้นะ ร้องไห้ทำไม พี่เทวันมาอยู่กับสุนันทินีตรงนี้แล้วไง คิดถึงจนร้องไห้ขนาดนี้เลยเหรอฮะไม่ต้องร้องนะอ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่บอกข่าวดีเลยก็แล้วกันสุนันทินีเนี่ยจะได้เลิกร้องไห้สักที ข่าวดีที่พี่จะบอก ตอนนี้ องค์เหนือหัวจักรพรรดิไตรภพ ได้ยกสุนันทินีให้เป็นคู่แต่งงานกับพี่เทวันแล้วนะสุนันทินี ดีใจหรือเปล่า ฮะ อ้าว สุนันทินีเดี๋ยว เดี๋ยวแทนที่จะดีใจกลับกลายเป็นว่าร้องไห้หนักกว่าเดิมซะอีก ไม่เอาไม่เอาไม่ร้องนะ ไม่ต้องร้องนะไม่ต้องร้องนะเราจะได้แต่งงานกันแล้วสุนันทินีไม่ดีใจเหรอ เราตั้งใจไว้แล้วไม่ใช่เหรออย่างที่พี่สัญญาไว้ไงว่า3 โมงเช้าพี่จะรีบมาทูลขอเลย แล้วพี่ก็มาทำตามสัญญาแล้วนะ อยากจะไปเที่ยวที่ไหนสุนันทินีเนี่ยนึกไว้ได้เลยพี่จะพาไปเที่ยวทุกที่เลยที่สุนันทินีอยากจะไปและที่สำคัญนะพอองค์จักรพรรดิไตรภพได้ประทานสุนันทินีให้เป็นคู่แต่งงานกับพี่ พี่ก็เลยรีบทูลเชิญองค์จักรพรรดิไตรภพนะมาเป็นประธานในพิธีแต่งงานของเรา แต่น่าเสียดาย องค์จักรพรรดิไตรภพเนี่ยบอกกับพี่ว่าต้องออกว่างขานการเมืองจึงไม่สามารถที่จะมาเป็นประธานในพิธีแต่งงานของเราทั้งสองคนได้ น่าเสียดายเนอะสุนันทินี แต่ถึงแม้ว่าองค์จักรพรรดิไตรภพจะมาไม่ได้ พระองค์เนี่ย ก็ไม่มองข้ามพี่ไปเพราะยังเห็นความสำคัญในความดีที่พี่สร้างเอาไว้องค์จักรพรรดิไตรภพ เลยประทานเป็นร่างสารอวยพรให้กับเราทั้งสองคนมาด้วย นี่ อยู่ในมือของพี่แล้วสุนันทินีนี่คือร่างสารอวยพรจากองค์จักรพรรดิไตรภพนะ <laughs> พี่จะบอกเลยนะพี่เนี่ยเป็นคนแรกเลยนะที่ได้ร่างสารอวยพรจากองค์จักรพรรดิไตรภพ ใครๆก็ต้องอิจฉาเราแหละสุนันทินีและองค์จักรพรรดิไตรภพบอกกับพี่ว่าให้พี่มาเปิดอ่านพร้อมๆกันกับสุนันทินี ที่ตำหนักน้ำอยากรู้ไหมว่าในร่างสารอวยพรนี้นะองค์จักรพรรดิไตรภพ พระองค์ท่านเขียนมาว่าอย่างไรบ้าง อยากรู้ใช่ไหมพี่ก็อยากรู้เหมือนกันถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่อ่านนะมาเรามาอ่านพร้อมกันเลยสุนันทินี เดี๋ยว สุนันทินีมายืนตรงนี้นะเดี๋ยวพี่อ่านให้ฟังนะ <laughs> หยุดร้องไห้ได้แล้วนะไม่ดีใจเหรอเราจะได้แต่งงานกันแล้วนะ เอาล่ะเดี๋ยวพี่อ่านเลยนะสุนันทินีพอเราอ่านกันตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวพี่จะไปอ่าน ให้ทุกคนได้ฟังพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งในวันแต่งงานของเรานะจ๊ะ ไม่ต้องร้องนะไม่ต้องร้อง เดี๋ยวพี่อ่านให้ฟังเลย กระหม่อมฉันขอ ราชานุญาตนะพี่ยาค่ะองค์จักรพรรดิไตรภพ ตื่นเต้นนะร่างสารอวยพรนะแม่ อ่านแล้วนะสุนันทินี
ถึงสุนันทินีเมียรัก
นอนน้อยไปหน่อย สงสัยตาลาย <laughs> เออ พี่ตาลายนะพี่เลยอ่านผิดนะสุนันทินีเดี๋ยวพี่อ่านใหม่นะ ขออ่านใหม่รอบหนึ่งนะ
ถึงสุนันทินีเมียรัก พี่ต้องขอโทษเธอด้วย พี่ไม่รู้มาก่อนว่าเจ้าสองคนรักกัน ระหว่างเจ้ากับพี่ พี่รักเจ้าจนหมดใจ แต่กษัตริย์ตัดแล้วย่อมคืนคำไม่ได้ พี่จำเป็นต้องมอบเจ้า ให้เป็นคู่ครองของขุนทัพเทวัญ ถึงพี่ไม่ได้งานร่วมวิวาห์กับเจ้า แต่พี่ ขอมอบแผ่นดินเขมรัฐ เป็นเรือนหอการแต่งงานของเจ้า และพี่ จะจดจำเจ้าไปจนวันตาย ลงนาม จักรพรรดิไตรภพหัวเพียงคืนเดียว
อ่านจดหมายจบ ถึงกับ น้ำตาไหล ขุนทัพเทวัญเขาจะทำเช่นไรต่อไปครับท่านผู้ชมที่เคารพ
สุนันทินี ข้าเทวันเคยบอกกับเจ้าแล้วใช่ไหม ว่าข้าเทวันนั้นมันเป็นเพียงแม่ทัพ ข้าเคยบอกกับเจ้าแล้วใช่ไหมสุนันทินี แต่เจ้าก็สัญญาที่จะรักกับข้า เรื่องนี้มันคืออะไรสุนันทินี มันเกิดเรื่องแบบนี้ได้ยังไง เจ้าทำแบบนี้ทำไมสุนันทินี เจ้าทำแบบนี้ทำไม เจ้าหลอกข้าทำไม เจ้าหลอกข้าทำไมสุนันทินี จะร้องไห้ทำไม
ฉันไม่ได้หลอกเธอ แต่องค์จักรพรรดิไตรภพ
พระองค์ทำไม
พระองค์ท่าน
พระองค์ทำไม
เขาขืนใจฉัน เขาขืนใจฉันจริงๆ
สุนันทินี เธอพูดออกมาได้ยังไง เธอไม่อายปากตัวเองบ้างเลยหรือยังไง เธอบอกว่าองค์เหนือหัวจักรพรรดิไตรภพ ข่มเหงน้ำใจเธออย่างนั้นเหรอ พอเถอะสุนันทินี เธอจำไว้เลย จำไว้ วันนั้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สุนันทินี เธอไม่ใช่สมบัติของฉันขุนทัพเทวันอีกต่อไป
เทวัน
เธอคือสมบัติขององค์เหนือหัวจักรพรรดิไตรภพ
ไม่
ไปกับฉัน ฉันจะพาเธอไปถวายขึ้นองค์จักรพรรดิไตรภพไปกับฉันสุนันทินี
ขุนทัพเทวัน สัญญาข้อที่หนึ่ง ให้แล้วห้ามคืน ให้แล้ว ห้ามคืน
เมื่อจบพระราช ชงการ ฟังคำขาน เงื่อนไข เรื่องรักเก่า รักใหม่ มันยุ่งเสียใคร จะเหมือน ทำไมไม่บอก ฉันก่อน เมื่อบอกเมื่อตอนฉันเจอ ให้สองรัก ชักขยอ หรือ ใจเธอ ไม่ขยื่น จงรีบขยื่น ขยับ บอกสิจะจับ คนไหน
ทำไมเธอพูดแบบนี้
หรือจะมีรัก ทั่วไป เที่ยวเหลวไหล ลอยเลือน ฉันไม่ มัน ปั้นมือ เธอก็ไม่ซื่อ เสียแล้ว อยากเกิดเป็นหมา และ เป็นแมว ที่มัน เข้าแถว กันเกลื่อน ฉันอยากจะเกิด เป็นสัตว์ เที่ยวจรจัด สัญจร จะนอนไหน มันก็นอน ไม่เดือดร้อน กลัวเปื้อน แต่ฉัน เกิดเป็น มนุษย์ คิดแล้วมันสุด ละอาย อยากมี ปัญหา ลาตาย ที่สูญหาย ลอยเลือน จะแข็งใจ เข้าหอ ก็รังแต่ทรมาน อยากนอนห้องจิตตกา ทาน ดีกว่าอยู่บ้าน ผัวเถื่อน นอนในไฟ ไรวิตก ไม่ต้องสะทก สะเทือน
เธอไม่เชื่อใจฉันได้ยังไง ชีวิตของ สุนันทินี ไม่รู้ จะหนี ไปไหน เล่นกับรักเหมือนเล่นกับไฟ ทำให้หัวใจ ฟื้น โบราณว่าแจ้ง ลากไป โบราณว่าไทย ลากมา คำเขากล่าวเข้า ตำรา ชีวิตฉัน จะเหมือน ฉันไม่เต็มใจ รัก ฉันไม่ สมัคร ใจ ทำเขาลักหลับ จับลำ แล้วเขาก็ทำรอยเปื้อน จะทม ด้วยหินเอาดิน มากลบ ก็คง ไม่ ลบ เลือน
สุนันทินีพยายามบรรยายทุกอย่าง ให้เทวันได้เข้าใจ เมื่อยามอยู่กัน 2 ต่อ
ขอเดชะ
2
ขอทูลเชิญองค์หญิงสุนันทินี พระมเหสีพระองค์เหนือหัวจักรพรรดิไตรภพ เดินทางเข้าสู่แผ่นดินเขมรนครพะยะค่ะ
เทวัน เทวันมาคุณ
เมื่ออยู่กัน2 ต่อ 2ก็ต้องทำตัวเหมือนบ่าวกับนาย อันนี้ตาน่าสงสารเจ้าเทวันครับพี่น้อง